ก็พาน้องฝนมาขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ จะเห็นวิว ข้างๆนะครับเป็น เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับทางขึ้นก็ จะชันนิดนึงนะครับผมผม เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ ก็มีทางลาดขึ้นไปนะฮะ เป็นระยะทางก็ประมาณสัก ห้าหก ห้ากิโลได้นะครับ เพราะว่า ไม่สูงมากนักนะครับผมฝน นี่พอก็มาถึงตรงนี้นะฮะก็เป็นศาล ตายายนะฮะ เราก็บีบแตรสามทีนะครับน้องฝน ศาลตายายศักดิ์สิทธิ์นะฮะ มีคนเอามาลายมาอะไรมาให้เยอะนะครับน้องฝน ครับผมก็ขับขึ้นไปอีกแป๊บนึงก็ น่าจะถึงนะครับน้องฝนก็เป็นธรรมชาติ ร่มรื่นนะฮะ มีต้นไม้ <laughs> ข้างทางนะฮะ แล้วก็ขับขึ้นไปสักพักครับ แป๊บหนึ่งนะฮะน่าจะถึง เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับน้องฝน ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะทรงสร้าง ให้กับ ประชาชนชาวไทยของเรานะฮะ ให้มีน้ำกินน้ำใช้ที่ ปลูกการเกษตรนะครับน้องฝน <coughs> พระมหากรุณาธิคุณนะครับ จึงได้เกิด <coughs> เขื่อนที่ยิ่งใหญ่นะครับน้องฝน ถึงแล้วนะครับ ข้างบน ก็ จะมี วังของสมเด็จพระเทพนะฮะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวถ่ายให้น้องฝนดูนะฮะ หมายถึงว่าเป็นที่พักของสมเด็จพระเทพ พระราชสุดานะฮะท่านก็จะมาพักเวลา ท่านไม่กลับวังใหญ่นะฮะท่านก็จะมาพักที่ บนเขื่อนนะฮะ ครับผมครับ ก็จะมีร้านขายของมีอ่าเป็น รถไว้สำหรับ ขี่ ดูรอบๆเขื่อนนะฮะ ครับผมครับเดี๋ยวไปถ่ายในเขื่อนอีกทีนะฮะ